โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม SCUM กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมนะหลังจากคลิปที่แล้วผมได้ไปฟาร์มที่สนามบิน เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับมากะว่าจะสร้างบ้านแล้วผมก็ได้โดนฝูงซอมบี้รุมกระทืบผมแล้วก็ตายนะครับผมหลังจากนั้นของแล้วก็หายไปเลยอุตส่าห์ไปฟาร์มมาก็ไม่ได้อะไรเลยครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาดักยิงคนที่ โกดังหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีคนหรือเปล่าแต่ประตู มันก็ปิดอยู่นะมันน่าจะไม่มีคนหรอกโอเคถ้าไม่มีเราก็เข้าไปฟาร์มของเรานะครับหาปืนแล้วเราก็จะไปที่สนามบินนะครับผมเพื่อที่จะ ไปยิงคนนะดักยิงแม่งเลย <laughs> โอเค เริ่มดิ ดับคูณ5อยู่โอเคตอนนี้เรามีลูกซองแล้วก็ VS อยู่ครับผมไม่ต้องกลัวอะไรซอมบี้ มาเลยฮะมาเลยฮะเข้ามาเลยฮะ กี่ตัวก็ได้ครับ ใครก่อน อ๋อเข้ามาอีกสิครับ เปิดประตูฮะออกมาฮะ ยิงก่อนเลยครับ ไม่ต้องถามครับผม ตายครับผมโอเคร่างกายตอนนี้ หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวเดี๋ยว ขอหาอาหาร โอเคผ้ามัน มีผ้ามีเศษผ้าเดี๋ยวขอ ทำแผลก่อนโอ้โหโดนซอมบี้ตบเมื่อกี้ โอเค ครับผมมาแบบนี้เลยครับไม่ต้องมาเงียบๆครับผมเปิดฉากยิงไปก่อนเลย <laughs> ถ้ามีคนมันก็รู้ตัวแล้วแหละ อ่าฮะขอ เก็บเศษผ้าไว้ก่อนนะครับผมเก็บไว้ทำแผล เอาอีกแล้วเรา กระเป๋าคือกระเป๋าเรายังไม่มีอีกแล้วนะครับผม <laughs> มันเป็นอะไรกับกระเป๋าวะไม่ชอบมีกระเป๋ากันเลย เฮ้ฮะ นี่ซอมบี้ตัวหนึ่งครับผม ยิงก่อนเลยครับผมไม่ต้องถามเยอะ มาอีกดิ กระสุน เราเหลือ4ลูกว่ะ อุ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย ไป นี่ตัวหนึ่ง มาให้หมดมาให้หมด ตอนนี้รวยครับ เฮ้ยเอาล้มเหรอล้มเหรอ อ่อนแอนะเราอ่อนแอนะเราอ่ะ <laughs> บอกแล้ว มาเอาคืน เฮ้ย มึงทำใคร คลิปที่แล้วมึงทำใคร <laughs> ตบใคร หายสองรอบเลยนะเฮ้ย นี่ ไม่ต้องลุกเลยครับ นี่ไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องลุกครับ ระบายครับผมระบายเฮ้ยมีเสียง อ้าวล้ม เอ้ยเอ้ย ปืนขัดเหรอหรือกระสุนหมด เช็คแป๊บเช็คแป๊บ5 นัด กระสุนเราตอนนี้เหลือ <laughs> 5 นัดว่ะ เฮ้ยมีคนมามีคนมา นี่เหลือ4 นัดครับ ขอหากระสุนลูกซองแป๊บนึง ของ M9 Mac M9 เรามีเยอะแล้ว .22 ครับผม357อีกกล่องนึงเก็บไปก่อนครับ นี่ไง M9 ครับผม อันนี้ ทิ้งไปก่อนเอา M9 มา เพราะเราต้องใช้มันครับ ออกมา อีกตัวนึงอะ ยิงหัว ยิงหัวยิงหัวยิงไม่โดน นี่ปิดประตู ปิด <laughs> ประตูเดี๋ยวมันออกมา มีผ้าครับผม อาหารเราต้องการอาหารนี่หว่า ลืมไปเลยมัวแต่ระบาย ข้างในโรงนี้มีไหม ไม่มีคนนะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มแล้วก็ไปที่สนามบินเลยครับผม อยากได้กระเป๋าวะเอ้ย M9 อันนี้ 78% มันก็ไม่ต่างกันอะเปอร์เซ็นต์เดียวเอง <coughs> ยังไม่เจอก๊อกเลย ถ้าเจอก๊อกก็ดีไปนะ9 มม.เจาะเกาะโอเคเลยเยี่ยม ผมว่าไอ้กระสุนกล่องกระสุนที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยเราทิ้งไปก่อนไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ทิ้งไปเลย .357 มันมีแต่เราไม่มี magazine อะ ยังไงดีครับ เดี๋ยวผมขอถอด dot ออกกัน M9 ตัวนี้ใส่ dot ตัวนี้ได้ไหมวะไม่ได้อะ ไม่เป็นไรครับ .45 อีกแล้ว เก็บไป แต่ยังไม่เจอกระบอกไหนที่ใช้.45เลย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันไล่นก โอ้ยเอาไอ้เหี้ยยากระสุนอีก ยิงแม่งก่อนเลย3ตัว ออกมาสิครับ3ตัว3ตัวก็มาสิครับอีกตัวหนึ่ง มึงมานี่มา เอ้ย โอ้ย โอ้ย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 ชิบหายละชิบหายละ อ้าว แป๊บนึงแป๊บนึง ชิบหาย ชิบหายฮะ เดี๋ยวเราต้องไปที่สนามบินต่อนะ เพื่อเจอคน มีใครอยู่ข้างในไหม ไหน ไม่ต้องลุกครับ ยิงดักไว้เลย โอเคค้นครับ เสียงอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน โอ้ย โอ้ย เอ้ยยิงไปโดน โอเค ไม่มีน้ำอีก โอเค ไม่มีใครนะ นี่ไงน้ำเจอน้ำแล้วเป๊ปซี่ขอกินแป๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปค้นข้างล่างต่อ นะ เจอกระเป๋าก็เฮ้ย น้อยนา เยี่ยมเลยครับผมเจอน้อยหน่า แต่ว่า เราก็ยังไม่มีกระเป๋าว่ะ เราต้องไปหากระเป๋า ที่ไหนจะมีกระเป๋าก็ต้องในเมืองอะตามหมู่บ้านใช่ไหม หาง่ายไหม AK15 เรายังไม่มีปืนมันไม่ต้องเก็บครับผมหนักกระเป๋าเอาของที่จำเป็นก็พอแล้วลูกเก้าอ่ะต้องการลูกเก้ามันไม่มีลูกเก้าให้หรอวะ เรียบร้อยฮะไม่มี อยู่ในโกดังลงรถ ไม่มีอะไรทูบ็อก มีแกลลอนน้ำมัน แต่ไม่มีรถ โอเคเดี๋ยวฟาร์มฝั่งนู้นเสร็จก็วิ่งไปเลย ลัดเข้าไป B2 เข้า B1 นะ ลูกเก้าจอเกาะเยี่ยม ทิ้งอะไร <laughs> ทิ้งอะไรก่อนครับผม อันนี้เดี๋ยวตอนนี้มา reload ให้หมดก่อน1911มัน โยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งไปเลย .45นี่ก็ของ.45แม็กเอานี่นายกระติกน้ำเราก็มีน้ำอยู่โอ้โห เดี๋ยวกินเป๊ปซี่กินให้หมด กินให้หมดครับผม แล้วก็โยนทิ้ง <laughs> ไปซะนั่นแหละ เอ้ยจด เอาปืนอะไรดี เอาปืนอะไรดี มันใช้กระสุนอะไร นี่ไง เราไม่อยู่นิดนึงเนี่ย โอเคครับ รีโหลดเลย มีโอกาสเจอกระเป๋าไหมวะแถวเนี้ย กระติกน้ำอีกแล้วโอเคดื่มตัวนี้ ทำไมมันเงียบจังวะไม่มีคนเลยเหรอวะเดี๋ยวลองไปที่สนามบิน แป๊บ ฟาร์มตัวนี้แป๊บนึงเดี๋ยวจะไปที่สนามบินต่อ เฮ้ย ตอนนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ มันมีโอกาส drop กระเป๋าไหมวะ ทิ้งไปแล้วอ่ะ ข้างในมีก๊อกนะครับ ก๊อกตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ 74% เราก็ไม่มี toolbox เหมือนเดิมแหละ แต่เราซ่อมได้นี่ ใช่แล้ว เราไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวออกไปเลย ออกไปที่เลยเดี๋ยวก็วิ่งไปที่สนามบินนะครับผมใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินเลยครับผม โอเควิ่งมาเรื่อยๆแล้วเจอบ้านคนนะครับผมเดี๋ยว <laughs> จะได้แวะ หาดูกระเป๋านะครับ มีกระเป๋าให้เราไหมเนี่ยโอเค stamina หมด ขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง มีกางเกงตัวดำตัวหนึ่ง โอเค stamina หมดเดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ต้องไปหากระเป๋าข้างบนก่อน กระเป๋าซักไปนะในตู้มีไหม ในตู้ไม่มีแต่มีเสื้อตัวหนึ่ง ผมต้องการกระเป๋าวะ ในเครื่องซักผ้าไม่มีวะ กระเป๋า ตรงนี้มีไหม มีหมวกหนึ่งใบ ในตู้ ไม่มีกระเป๋าเลยครับผม เรียบร้อยฮะไม่มีอะไรแล้ว เราไปหาข้างหน้าต่อครับ เฮ้ยถ้าวิ่งกลางถนนแบบนี้มันจะเจอคนไหมเนี่ย <laughs> แล้วขับรถมานี่โอ้โหกูซวยนะเนี่ยตายแน่นอน ไปครับผมจุดมุ่งหมายเราคือสนามบินครับ โอเคเดี๋ยวแวะหลังนี้ก่อนนะครับผมหากระเป๋า กระเป๋า โอ้ยกระเป๋าไม่มีเลย โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีเลยครับผมไปบ้านหลังใหม่ไปบ้านหลังใหม่ครับผม หากระเป๋า เฮ้ยตรงนี้มีน้ำบาดาลปะ แวะไปดูก่อน น้ำบาดาลนั้นเหลือไหม มีกางเกงตัวหนึ่งครับผม ไม่ได้ครับผมต้องการกระเป๋าอย่างเดียวครับ นี่ไงอุ้ยกระเป๋าใบใหญ่ เยี่ยมเลยฮะ เก็บ นี่ฮะ เยี่ยมเลยครับผม โอเค ได้กระเป๋าแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วไปที่สนามบินเลยครับผมตอนนี้ เนี่ยพอจะเจอกระเป๋ามันก็เจอมาแบบรัวๆเลยครับผม เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ก็บอกว่าเดี๋ยวไง <laughs> แล้วซอมบี้ตัวอื่นมาไหมเนี่ยมามันมาอยู่ ยิงก่อนเลยไม่ต้องถาม เข้าไปฮะแล้วทำแผลตัวเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ วิ่งมาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้ว โอเคใช่ไหมถึงแล้วถึงแล้วครับผม โอเคผมต้องดูก่อนนะว่ามันมีคนหรือเปล่า ผมว่าเรา สร้าง shelter ก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาจุดสร้าง shelter เอากล่องเราหลบๆแอบๆแถวนี้ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย stamina หมดอีกโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องสร้าง shelter นะ shelter เดี๋ยวเราจะสร้างแอบๆไว้ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคสร้างก่อนสร้างก่อนสร้างก่อน มัน ใกล้เกินไปหรือเปล่าวะ คนมันจะเห็นเอาไหมเนี่ย ขยับออกมาอีกนิดนึง ผมว่าเราขยับออกมาอีกนิดนึง นี่สร้างแอบไว้หลังหินตรงนี้นะครับ โอเคครับจัดเลยจัดเลย นี่เราสร้างหลบไปหลังหินตรงนี้ เพื่อบางทีเจอคนนะ โอเคยึดโอเค ตัดไม้ก่อน ตัดต้นนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราต้องสร้างกล่องด้วยนะอย่าลืมกล่องอย่าลืมกล่องเดี๋ยวเราจะ เอาไปแค่ บางส่วนนะเอาของเราไปแค่บางส่วนเผื่อเราเจอ โอ้ย อุ้ย โอ้ยฝนตกฝนตก เผื่อเราเจอของดีๆ นี่แหละครับผมกระต๊อบเล็กๆของเรา โอเคนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้าง shelter ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กล่องเก็บของไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาแค่ของที่ มันต้องใช้นะครับผมเข้าไปข้างในด้วย เผื่อเจอของข้างในเราก็จะได้เก็บมาเลย <laughs> ดูดิ ถอดกางเกงออกเข้าไปอย่างนี้เลย โอเค เราเข้าไปข้างในกันเลยครับผมเดี๋ยวเผื่อจะเจอคนนะ เจอคนถ้าเราตายแล้วก็เสียแค่M9 ไว้อย่างเดียวนะครับก็บอกเดียวแต่ปืนที่เหลือที่เราฟาร์มหามาก่อนหน้านี้ก็จะไม่เสียไป ขอให้แค่มีคนนะครับผมจะได้ยิงแม่งเลย <laughs> แล้วไอเรายิงเข้าไปแบบเสียงดังด้วยนะเราเนี่ย เฮ้ย อ๋อนึกว่ารถ ตกใจหมดครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ เบาได้เบานะครับผม ลงฝั่งนู้นมันเปิดวะ หรือว่ามันเปิดอยู่แล้ววะ เตรียมปืนฮะ เดี๋ยวเผื่อจะเจอคน เดี๋ยวเช็คก่อนไม่มีอะไร กระโดดเช็คแล้วไม่มีอะไร เช็คแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยมีกระป๋องที่มัน กินแล้วตรงนี้ อ้าว 1911.45 เดี๋ยวเก็บแม็ก1911ไปด้วย มีคนอีกไหมเนี่ย เงียบเหมือนจะไม่มีคนนะ .45 เจาะเกาะ โอ้ยท้องร้อง หิวข้าวเหรอหิวข้าวเหรอ Desert อ๋อ Desert ครับ ไม่มี magazine ทิ้งไปเลย ระหว่างคนก็ดูฟังเสียงคนเลยนะ คนมานี่ไม่รู้ตัวนะตายห่านะเนี่ย ถ้าเราเห็นก่อนเราก็ได้ยิงก่อนนะ นี่สองตัว บูม เฮ้ยขาดลำ ข้างในนี้กี่ตัววะ สองตัวสามตัว อุ้ยถึกถึกตัวนี้ถึกนี่ตาย ปิดประตูแป๊บปิดประตูแป๊บ โอเคเจอเสื้อเกราะแบตเตอรี่ก้อนเล็ก เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเหรอวะเนี่ยไม่มีเลย ไม่มี ลูกเก้าครับ ก็ลูกเก้า หรือว่ามันมีคนมาฟาร์มแล้วเหรอวะ มีคนมาฟาร์มก่อนแล้วเหรอวะ ไอ้นี่ก็ถึกชิบหาย ถึกจังถึกจังพ่อหนุ่ม เฮ้ย ไม่มีของจริงอะเนี่ย ดิ ลูกซอง เก็บไปก่อน53 แม็ก AKS อุ้ย กระสุนหมด ตาย นี่ไอตัวเนี้ยมันถึกไอตัวเนี้ยมันถึก โอเคหมดแล้ว ลูกโม่ ผมเจอลูกโม่ว่ะ เก็บเลยครับ ใช้กระสุน.44ไม่มีอีกแล้ว แมกกาซีนของ M9 พูดถึงว่าไอ้แม็กของ M9 นี่มันก็เยอะนะ ยอดเลย แทบจะทุกที่เลยเกลื่อนหมดเลย อันนี้อะไร กระเป๋า เอาไปด้วย จะเอาของใส่ในกระเป๋าตรงนี้พอดี ผู้เล่นมันหายไปไหนหมดวะมันไม่มีคนเลยวะแถวเนี้ย โอ้ย เรียบร้อยครับเคลียร์แล้วตัวหนึ่ง กดต่อครับ ใส่กางเกงตัวนี้สิ เอากางเกงตัวนี้ใส่กระเป๋าตัวนี้ไป แม็กของ M9 นี่ยังเยอะว่ะ เก็บไปครับเก็บไป Mac MP5 ค้นไปเรื่อยฮะค้นไปเรื่อย แต่ว่า <laughs> มันค้นไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรเลยวะ ลูกเก้านะฮะ หมดแล้ว ขอดูตรงนี้นะ มีซอมบี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ประตูมันเปิดว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมประตูมันเปิดวะ มีคนหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยฮะเดี๋ยว <laughs> ฟาร์มแบบระแวงระแวงอีกแล้วครับผม เอสว้าว ใส่ไม่ได้อีก ใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่เอาครับมีอยู่ แมกกาซีนของ M9 อีกแล้ววะ มีแต่ของแต่งดีเซิร์ต M9 เก็บไปอ่ะกระเป๋าเต็มแล้วเหรอ เรียบร้อยฮะกระเป๋าเต็ม ตอนนี้ที่สงสัยก็คือ ทำไมประตูมันเปิดแบบนี้วะ มันโดนค้นไปหมดแล้ววะหมดแล้ว มีลูกเก้าเหลืออยู่ MRE ครับ เฮ้ย ใส่ตัวนี้สิ หมดแล้วอ่ะ โอเค ไปกันดีกว่าครับ ครับแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Today.